I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always
ปลาไหม ข้างเลยครับ โอ้ ไม้เดียวครับโดนเลย อะไรวะ ลงไปซัดเลย เดี๋ยวนะ โดนเชือก โอ้กระสูครับ ตีเข้าไปซัดเลยนะครับเมื่อกี้นี่ ไม้เดียว เดี๋ยว ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ โอเค พอได้ครับไซส์นี้ ตึงมือ นี่ครับ ก็เกือบเท่าฝ่ามือ เห็นไหมครับ ครับนั่นนะก็พอได้นะตัว เท่านี้ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ Lucky Cup บีฟิตนะครับ 4.8 เซนเนาะ ลอกก็ได้ว่า นะครับส่วนคันก็โบนครับ คันสีท่อนโบนโรยาด นะครับ BBS 764L นะครับ นี่ตีไปไม้เดียวเลยนะ มันก็เป็น ลำน้ำพองนะครับแล้วก็ตลิ่งเขาแบบ สร้างหินกั้นแนวตลิ่งพังนะ ตีไปไม้เดียวจริงๆน่าจะอยู่ตรง นี้พอดีโอเคครับผม สุดยอด โดนแล้วครับนี่โดนแล้ว โอ้กว่าจะมา ครับโอ้ย มีอีกตัวครับ กว่าจะมาเฮ้ย ไม่ใช่ ปลาตะเพียนเว้ย เฮ้ยไม่ใช่ครับ กระสูบแหละตัวน้อย นี่ เห็นตัวสั้นๆนึกว่าปลาตะเพียน ตัวที่สองนะครับ นี่เลยครับ นี่ขึ้นมาหน่อยนึงนี่เปลี่ยนสีใหม่นะครับ เบาลูกเบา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 โอ้หักหักหัก นี่เป็นเหยื่อตัวเดิมครับลัคกี้คาร์บีฟีดนะครับ ก็ กับกระสูบ ตัวสั้นๆนะครับนี่ตัวนี้ตัวสั้นผมนึกว่าปลาตะเพียน อ่ะ โอเค สุดยอดครับนี่ตัวที่สองกับ นี่เลยท่อน้ำไหล ลอง ตีดูครับ ตีโอเค ก็สวัสดีครับนะ ผลประกอบการวันนี้ก็ นะครับ2 แต้มนะครับ กระสูบ ไซส์ก็ไม่ใหญ่ครับพอดีครับ ผมก็จะเอาไปทำ ปลาส้มนะครับ ประมาณนี้ครับได้2 ตัว สำหรับคันที่ใช้วันนี้ครับก็ เป็นคันสีทอดนะครับ ยี่ห้อโบน โมยาดนะครับ รอก็ได้ว่าเรียบร้อย LT 2เบอร์ 2000 นะครับ เหยื่อก็เป็น Lucky Craft B Feed นะครับ 4.8 เซนนะครับ สภาพหมายก็เป็น แม่น้ำคลองครับ ตัวแรกผมได้อยู่ตรงนู้นนะ ตัวที่สองก็มาได้อยู่ตรงท่อน้ำไหลตรงนี้ครับ ค่อนข้างหาตัวยากมากวันนี้ เพราะว่า ก่อนหน้านี้มีน้องมาตีก่อนนะแล้วก็น่าจะได้ตัวไปเลยมันก็เลยเงียบนะครับ ตรงหมายเนี้ยที่เป็นท่อน้ำไหลนะครับมัน เวลาที่มันได้ตัวปุ๊บเนี่ย เหมือนกับว่าพอเราติดอีกตัวหนึ่งแล้วตัวพวกที่เหลือมันก็จะแบบ ตกใจมันก็จะออก กว่าจะได้อีกตัวหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเลยประมาณนี้ครับ แล้วก็ตีเลาะๆไปเรื่อยครับ ตีตามแนวหินนี่แหละนะครับ โอเค อันนี้ก็2แต้มนานครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ